สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่วัดเวฬุค่ะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสักการะเจดีย์ทองด้านบนนะคะ ที่นี่เขาบอกว่า พระดู ดวงแม่นมากๆ
วัดเวฬุวนารามนะคะ สร้างขึ้นเมื่อ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ ท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการดูดวงนะคะ ลองมาติดต่อสอบถามกันเองที่วัดเลยนะคะ เพื่อนที่มาด้วยกันก็จะนั่งรอกันอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนครูพรนะคะจะพาชมวัด ไปเรื่อยๆนะคะ ที่นี่บรรยากาศดีร่มรื่นสงบนะคะ ก็ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านมากนักนะคะ ค่ะ ตรงจุดนี้จะเป็นทางขึ้นที่จะไปสักการะเจดีย์ทองนะคะ ค่ะ เมื่อกราบสักการะขอพร อ่า ด้านบนที่ด้านบนเจดีย์ทองเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะพาเดินชมวิวโดยรอบของเจดีย์นะคะ ซึ่งเราสามารถเดินได้รอบเลยค่ะ แดดร้อนๆนะคะ แต่ว่าไม่ร้อนเลยนะคะ อากาศเย็นสบาย มีลมตลอดเวลาค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ